แกแอปเปิ้ลอยู่สวนนะจ๊ะเด้อ แอปเปิ้ลแดงสุกบ่ล่ะ
สุกแล้ว
สุกแล้วอะลูกใหญ่ๆเลยนะ
นี่ลูกใหญ่
ใช่ลูกใหญ่ๆเลย
ๆเอามารับ
เต็มมือแล้วเหรอ เต็มมือสองลูกเองว้าวมามาไม่ถึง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 
เออ
โอ้
ได้ไหม
ได้เดี๋ยวก่อน ถึงไหม
เอาไหม
เอาไหม
ไม่
มืดได้ด้วยจ้ะ อากาศมืดๆเก็บผลไม้อยู่สวนนะจ้ะ แอปเปิ้ลแดงแดงแดงสูงเต็มต้นบนละจ้ะ ต้นไม้ใหญ่ๆโอ้โอ้ ตกลงมาแล้ว จับดีๆฝรั่งยื่นมาเลยยื่นมายาวๆ <laughs> ฝรั่งยื่นมาให้จับ โอ้ยจับบัตรจ้ะเดี๋ยวแหวน หยุดกล้องแป๊บหนึ่ง นี่จ้ะต้นไม้ใหญ่ๆยังแดงงามๆเลยจ้ะเด้อนี่ สดๆจากต้นเลยจ้าสดๆจากสวนเลยจ้า นะแอปเปิ้ล ต้นไม้ใหญ่ๆ <laughs> ฝรั่งบอกลำบากชีวิต ลำบากชีวิตขนาดนี้ฝรั่งว่ะ แล้วมันมาเอาใกล้ๆไม่เอาที่ใกล้ๆข้างบนหัวคุณอ่ะที่มันดึงง่ายๆอ่ะ ฮะ ไม่เอาข้างบนหัวคุณที่ดึงง่ายๆอ่ะ ฮะ โอ้ตกลงข้างล่าง
ใหญ่
นั่นดวงแดงใหญ่ๆนั่นนะ
Ja, ลองข้างล่างก่อน
เก็บไม่ถึงอ่ะหรอ เปลี่ยนว่าฝั่งนี้ก็ได้เนี่ย
ที่ที่
เออนั่นแหละนั่นแหละใช่ใช่
อันนี้อันนี้
โอ้เสียงแดงนู่นด้วยนู่นด้วยนู่นด้วยนู่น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 นี่นี่นี่ยะยะ นั่นแหละดึงลงมาเลยแล้วข้างบนนู่นอีกสองอันน่ะไม่ถึงเลยสองอันใหญ่ๆน่ะ
เปลี่ยนอันนี้ก่อนลอง
หน่วยใหญ่ๆแดงแดง
คุณไทย
ผลไม้เดือนสิบจ้ะ ต้นไม้ใหญ่ๆ ใหญ่ๆแดงแดง
ปาด
ปาดฝรั่งว่ะ <laughs> ปาดเก็บเห็ด
ปาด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 
เอาถึงไหม เฮ้ยดึงมาเลยถึงข้างบนนู้นเลยน่ะลูกใหญ่ๆนู้นน่ะ
อันนู้นเป็นเชียร์หนึ่งอัน อันนี้เป็นเชียร์
นั่นน่ะใกล้ๆคุณนั่นน่ะ
นี่
เออนั่นแหละเอาลงมาเลย
อันนี้
ฝรั่งก็เก็บยากยากแท้ แล้วก่อยสิปีนเองอะนะ
อันนี้
แล้วถ้าสิปีนเองไปเขาปีนเลยจ้ะ แต่สิเก็บเอง
ไอ้
โอ้ แต่แม่นขอดอกกระเดีย
ไอ้ เออนี่ได้
เออ
โอ้อันนี้ใหญ่โอ้โหได้ไหม ใหญ่ได้แล้วอ่ะ
เอาใหญ่ๆแดงๆลงมา
โอ้ อีกหนึ่งไอ้เนี่ย อ่ะ เอามีโอ้ยไปดินัก
หนักวะ
นักนักนักเร็ว ไปเล็กๆ
สุดยอดว่ะจ้ะ สุดยอดเลย เร็วๆฝรั่ง
ยังคนไทย
ซ่าขนาดนี้ เก็บผลไม้ซื้อกับซ่า นี่นี่นี่เอาเถิงบ่ นี่หน่วยงามๆจ้ะ นี่เด็ดลงมาเลย มารอฝรั่งแล้ว นี่ <laughs> ได้สองหน่วย
พอไหมคนไทย
พอไหมเต็มหรือยัง
เร็ว
เต็มแล้ว นี่สองลูกอ่ะ ชับ ชับไปเลย
มาคนที่ได้กันใหญ่ๆอู้
จะลูกใหญ่ๆ ของแอปเปิลเดือนสิบมาจ้ะ สีแดงแล้วก็กรอบอู้แซ่บค่ะจ้ะ แดงกรอบแล้วก็แซ่บเนาะ
เอ้
ฮะ ยัง ยืนทำอะไร <laughs> ให้ถ่ายรูป
Yeah.
โอ้ไม่ถ่ายหรอก <laughs> ไม่อยากถ่าย เอ้าพอยังเนี่ย
โอ้มานี่
นั่นแหละกระปุดเหรอ
เนี่ยได้เก็บ
มืดมืดมืด ถ่ายพิษถ่ายหย่อนแสงไม่ค่อยมืด ชึบชึบชึบนี่ถ่ายสีจังสว่าง ดึงไม่ลงอ่ะโอ้โอ้ อ่าลูกนั้นแหละลูกนั้นด้วยใหญ่
อันนี้มันkaputtแล้วผมเก็บ
ๆแล้วเป็นเสียเหรอ
Ich denke.
อ๋อ เออนั่นแหละเอาลงมาเลย เออไว้ทำอะไร
มันเล็กๆเนี่ย
ไม่เล็กเด้ กำลังแบบหน่วยหน่อยมาสั่นมาหน่อยได้จ้ะพวกเนี้ย
<laughs>
ไอ้ยอย่ามาถึงว่าถึงมาถึง
ว่าถึงไว้เดี๋ยวลงข้างล่างนึก
โอ้โหแข็งขนาดนี้ นี่ กำลังมาหน่วยน้อยๆเออก็สวยอยู่เด้
อ๋อนี่เป็นสีแดงโอเค สวย
สวย ไม่ได้เหรอ
ได้ alles
เนี่ย เนี่ย
นี่นะ
อันนี้เน่า
นี่เนาะ <laughs>
โอ้แอปเปิลเน่าบ่เหรอจ้ะหนาวเนอะจ้ะ แต่เป็นแอปเปิลเดือนสิบมาจ้ะ โอ้นี่นี่นี่ข้างบนหัวคุณเนี่ยลูกใหญ่เลย เออเอามาสองลูกอีกหนึ่งลูก นั่นแหละ มันข้างบนข้างบนนู้นข้างบนนู้นอีกนู่นนู่นนู่นสองลูกสามลูกมาหมดเลยตรงนั้นน่ะ เนี่ยเอามาหมดเลย
อ่า
ลูกใหญ่เด้ใครว่าไม่ใหญ่นะนะ ไงอยู่ได้เราจัดเนาะ เออให้พลังลงมา พอหน่วยใหญ่อยู่ได้ล่ะเขาเรียกว่าบ่หน่วยมันใหญ่ โอ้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 ยเนี่ย เออมันก็แดงใหญ่อยู่เด้สวยด้วย
สวยด้วย
เออ เออลงมาเลยโอ้ กระเด็นกระเด็น รู้จักไหมกระเด็นกระเด็น ฝนก็ตกแล้วมืดมืด มืดฝนก็ตกอ่ะจ้ะ รีบเก็บรีบไปบ้าน เออใกล้ๆกันนั่นด้วยล่ะหนึ่งอันน่ะ
อันนี้
นี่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 ที่อยู่อะไรเนอะ อะไรเนอะน่ะได้อะ ลงมาเลย
เฮ้ย
มีแรงไหม โอ้โห โอ้โห พลังก็มีแหง
นี่นี่แสดง
ได้เยอะแล้วเด้
ได้เยอะไหม
ได้เยอะสิทำไมไม่เยอะ แต่ลูกใหญ่
เนี่ยลูกใหญ่ๆ
ๆ
อ๋อ
ต้นไม้ใหญ่ๆ ไม่ไม่บ่เอาไปดอกใหม่
<laughs> ไม่ไม่ไม่เอา
อู้หูบางเนี่ย แต่แสบบ่จ้ะ ใหญ่คักใหญ่แน่ หน่วยใหญ่ๆ แต่กรอบขึ้นอย่างนี้
Ja.
แอปเปิลหน้าหนาวเนาะจ้ะแอปเปิลเดือนสิบ สีแดง กรอบแซ่บอีหลีจ้ะนี่นะ หน่วยใหญ่คัก เวลาเขาสุกเต็มที่เขาจะเป็นสีแบบเนี่ยจ้ะแมงก็เสีย นี่แมงก็เสีย นี่จ้ะเวลาสุกเต็มที่ เป็นสีแบบสีเลยจ้ะ กรอบแล้วก็แซ่บแห้งจ้ะ เต็มจ้ะเก็บใส่ตะกร้าแล้วก็เลี้ยงเลี้ยง เป็นสันเป็นสัน กำลังเห็ด เก็บแอปเปิลอยู่สวนนะจ๊ะเด้อ
<laughs> เยอะไหมอะ
ฮะ
เยอะเกิน
เยอะเกินฝรั่งบอก ฝรั่งเลี้ยงตะกร้า เอ๊ะไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรง ฝั่งนี้ไม่ได้อ่าฮะ
ตรงตรงจักจักจัก ไปไปไปบ้าน
มาได้ค่ะเด้อขายแอปเปิลจะขายแอปเปิล
<laughs>
<laughs> กำลังหัวหรอ ขายแอปเปิลได้ค่ะเด้อ แอปเปิลสดๆจากสวนได้ค่ะเด้อ ก้มอย่างนั้นก็เจ็บหลังเลยฝรั่ง
Boah. Oh, nie, ja genug. <laughs> Ja, Platz. So.
เอาขึ้นข้างบนอีกอ่ะก่อน
Äh.
อันข้างบนไม่เป็นไรข้างบนน่ะข้างบนนี่เป็นสูงโอเค ได้กินตะกร้านั่นน่ะ
อันนี้ได้จริงนี่เป็นเสียแล้ว
เสียก็ทิ้ง ได้กี่ตะกร้าน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หากระตา
เออดีไหม
ห้ากระตาห้ากระตา นี่ขนาดจะเก็บว่าบดด้วยจ้ะ
อย่ามาเก็บเกิด เอามาอีกใส่กำบอลนิดเดียว
เอาอีก
แล้วก็ก่อนที่ได้เป็นแสดง
ที่เอาลูกใหญ่ๆอ่ะที่อีกบอกให้คุณลูกใหญ่ๆอ่ะ
Wo denn?
จะเก็บอีกว่าสั่นเก็บอีกจักหน่อยให้เต็มทึงนี่จ้ะฝรั่ง ว่า
Dann neu, neu jetzt.
ฝรั่งว่าเก็บอีกนิดหน่อยอ่ะ
Ah, เก็บกับมือที่ผมได้
อ่าเก็บกับมือที่คุณจับถึงนั่นแหละข้างบนหัวคุณด้วยไอใหญ่ๆอีกหนึ่งอันเห็นไหม
นี่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ได้ไหม มาสองอันเลยก็ได้ที่อยู่ด้วยกันนั่นแหละ เออนั่นแหละ นี่ข้างบนหัวนี่ที่ที่ที่เป็นติดติดกันสองอันน่ะอันน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะสองอันเอามาไอ้หนึ่งอันใหญ่ เอาอันใหญ่มา
อันนี้
นั่นนั่นอันเล็กอีกอันหนึ่งอันใหญ่
นี่นี่อยู่
ไหนอันนั้นเล็กอันใหญ่อีกอันหนึ่งอ่ะ
โอ้เด่น
ก็เขาอยู่คู่กันนั่นแหละ
อันนี้
เออนั่นแหละ กด
โอ้ย
พอแล้วมั้งนอกนั้นยังไม่สุกเต็มที่เลย นอกนั้นยังไม่สุกเต็มที่เลย เอานะ ลงได้ไหมเนี่ย
<laughs> โอ้พอ
พอยัง
พอเดี๋ยวพวกนาย
พอ พอยังทีนี้พอแล้วเก็บบันไดก่อน พอและจ้ะเก็บบันไดเก็บยังเมื่อนของกลับบ้านละ
โอ้แอปเปิลเยอะเป็น
มืดด้วยจ้ะอัน ฝนจะตกมันหันฝนลิ้นน้อยๆจ้ะ อันฝนจะตกแล้วบัดนี้ มันก็ถ่ายย้อนแสงพร้อมอ่ะจ้ะกลับไปกลับมาถ้าถ่ายสีสีสว่างอ่ะจ้ะ ถ่ายแบบนี้จะสว่างสวยมาก ให้ฝรั่งอุ้มมา
ไอ้
ปล่อยอุ้มเบิดฝรั่งว่าวันหนักอุ้มทีละสองตะกร้าสามตะกร้าพอสั่น
สามอันก่อน
<laughs> สามอันก่อนสามตะกร้าก่อนวางไว้ที่โต๊ะก่อน เออ วางไว้ที่โต๊ะก่อนไปเอาอันใหม่ หมดไหม หมดแล้วไหม
หมดแล้วห้ากล่อง
ห้าตะกร้า
ห้าตะกร้า
อ่าโอเคห้าตะกร้า
ไม่เป็นพอฮะ
พอแล้ว
<laughs>
ห้าตะกร้าพอแล้ว
เออ
หากระตา ก็พอละละเดี๋ยวหลายอยู่
ไหนอยู่ไอ้เนี่ยเหรอโอ้ย
ลูกใหญ่อะ เอาถูดขึ้นเอาหัวขึ้นสิ ลูกใหญ่ๆใหญ่กรอบแซ่บอยู่แล้วแหละ
ใหญ่ขนาดนี้ กบกบเปีย
ใช่ไปไปบ้านทีเนี้ย ยกไปบ้าน
อยากไปบ้าน
ไปใส่เสื้อผ้าหนาวอากาศหนาวแล้วเก็บบันไดยัง
เก็บแล้ว
ไม้ไม้ไม้ที่เก็บมา
ไม่เก็บแล้ว
ไม้ก็เก็บแล้วจ้าแฟนไปบ้านแล้วจ้า โอเคค่ะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ครับ